ตอนี่ฟ้าเดาก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะตอนจบของเรื่องแล้วซีซั่น2น่าจะยังค่ะน่าจะยังใครที่ยังไม่ได้สมัครเมมเบอร์ก็ไปสมัครกันได้นะคะส่วนใครที่อยากรอดูกลุ่มปิดนะคะหลังจากที่ฉายครบทุก EP ีแล้วนะคะหรือหลังจากที่จบ e ีีวันพรุ่งนี้อ,อวันนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีไลฟ์ในกลุ่มปิดใน Facebook สำหรับใครที่บอกว่า เข้ากลุ่มติดใน Youtube แล้วมันซื้อยากเมมเบอร์ Member มันซื้อยากนะคะก็มันซื้อในไลฟ์ทางช่องของเพจ Miss Grand Thailand นะคะที่ฟี่ฟ้าบอกว่าหลังจากจบจะหลังจากจบเมกามาแล้วที่ฟ้ากลับมาที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตเมกาที่จะมีข่าวดีจะบอกไม่ใช่ไม่ใช่มีซีซั่น2นะคะไม่เกี่ยวนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังพูดไม่ได้นะคะเออ ฝากไว้ด้วยละกันโน no. เพราะว่าตัวจริงๆตัวพี่ฟ้าตอนนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้มีเวลาในการที่จะโปรโมตมากมายเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ในหัวคอนเซ็ปตหลายเรื่องนะคะแล้วก็ต้องดูน้องๆด้วยตอนนี้เหมือนช่วยครูแม็กแล้วก็หลายๆคนช่วยดูช่วยวิเคราะห์น้องๆพรุ่งนี้เป็นรอบสําคัญของน้องๆมากๆเลยนะคะแล้วก็น้องๆคนไหนที่ดูลายพี่ฟ้าอยู่อยากจะให้แนะนําอะไรอยากให้คำแนะนำอ,อยากอยาก่อยางวันเมื่อกี้ ที่ซ้อมกันเสร็จแล้วก็น้องๆเดินมาถามว่าพี่ฟ้าหนูอยากไว้ผมทรงนี้หนูอยากอันนี้ดีไหมมีอะไรต้องปรับมาถามได้เลยเพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วไม่มั่นใจอะไรก็รต้องต้องมามาบอกมาถามเลยนะคะซึ่งมีน้องๆคนหนึ่งเอามีน้องคนหนึ่งเดินมาบอกพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้ามิสแกรนอุทัยธานีเดินมาถามพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าถ้าหนูอยากร้องให้หนูสามารถร้องให้ได้ไหมคะเอ็นดูมาก ก็ลเลยบอกว่าพี่ฟ้าเคยต้องไปพบจิตแพทย์เพราะพี่ฟ้าอยากร้องไห้แล้วไม่ได้ร้องหมายถึงว่าพอเราเรารู้สึกเราอ่อนแอมันอ่อนแอในจิตใจเราแล้วเราอยากร้องไห้และเราไม่เรากลั้นมันไว้เรากดมันไว้ทีนี้ยพอมันกดไว้อ่ะมันสะสมมันจะอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเราอะ่ะมันก็จะสะสะสะทับไปทับไปมาใหม่ทับไปมาใหม่ทับไป มันทําให้เอาออกยากพอมันเอาออกยากมันกลายเป็นสะสมทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่หนูอยากร้องไห้หนูต้องร้องร้องเลยร้องแล้วเช็ดแล้วเอาใหม่เช็ดแล้วลุกขึ้นทําใหม่นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยไปให้กาลังใจน้องๆกันเยอะๆสาหรับใครที่ดูร้ายพี่ฟ้าอยู่นะคะตัวพี่ฟ้าเองอะ่ะพูดตรงๆนะดังร้องไห้ไปไหลายรอบมากมวยกระจิกไม่มีกระจิกกร,จกระใจทําอะไรแล้วแค่ แค่ซ้อมก็แบบหน่วงอะมันหน่วงมันหน่วงตรงจะว่าโหมันเห็นตัวเองในปีที่แล้วผ่านอะไรไมาเยอะจังเลยเก่งจังเลยในหนึ่งปีแบบชีวิตเปลี่ยนไปแค่ไหนมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเป็นบททดสอบในจิตใจเราในหัวใจเราอนะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะแค่ไหน แต่จริงๆพี่ฟ้าอยากให้มาเพราะว่ามันเป็นภาพความทรงจําของพี่ฟ้าครั้งหนึ่งในชีวิตสําหรับคนที่มานะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปในหอสมมุติว่าไม่มีงบในการซื้อบัตรที่จะเข้าไปในหอสามารถที่จะรอพี่ฟ้าด้านนอกหอเล็กได้หอเล็กด้านนอกเพราะว่าหลังจากที่จบการประกวดเสร็จปุ๊บพี่ฟ้าจะออกไปหาด้านนอกสําหรับใครที่ ที่ไม่ได้เข้ามาในหอหรือว่าเข้ามาในงานนะคะก็จะมีได้ออกไปแล้วเราแล้วเรามาพูดคุยกันในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีพี่ฟ้าอาจจะพูดบนเวทีไม่หมดเพราะว่ามันมีระยะเวลาจํากัดก็จะมาพูดข้างล่างกับทุกคนนะคะหน้าหออยากให้มานะถ้าไม่มีงบก็มาได้นะคะแม้ถึงไม่มีงบที่จะซื้อบัตรนะเดี๋ยวออกไปหาด้านนอกหอเล็กนะคะหอเล็กก็เสียเงินนะอิงจริงเหรอ หรอใช่อ่ะหรอใช่ครับเท่าที่พี่ฟานทาคือมีบัตรห้าพันด้านหน้าโซน V.P. บัตรสามพันตรงกลางบัตรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคือบัตรยืนแต่พี่ฟานไม่รู้ว่าฮอเล็กอาจจะถ้าฮอเล็กก็คงจะไม่เท่าไหร่ไหมไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แล้วแหละเพราะว่าถ้าข้างในบัตรยืนคือเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าฮอเล็กน่าจะเป็นหลักร้อยแต่พี่ฟาไม่รู้ว่ากี่กี่ร้อย เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะพี่ฟ้าไม่สามารถที่จะเคาะได้ทุกคนพี่ฟ้าพูดตรงๆเลยอะ่ะจากใจเลยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่กล้าเคาะเคาะพี่ฟ้าไม่รู้ว่าคนที่พี่ฟ้าเคาะไปอะ่ะวันพรุ่งนี้เขาจะทําออกมาดีหรือเปล่าอกหักหลายรอบพอเรารู้สึกว่าเราเราเชียร์คนเนี้ยแล้ว เขาตอบคำถามไม่ได้เพราเสียใจจังเสียดายจังสวยมากแต่ตอบคำถามไม่ได้หรือบางคนตอบคำถามดีแต่เดินเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบว่ายังขาดอยู่อะไรเงี้ยแต่จริงได้มีการพูดคุยกับครูหลายๆคนแล้วแหละว่าแบบเฮ้ยน้องคนไหนที่ดูแล้วไปต่อได้ในทิศทางอะไรหลายๆอย่าง ก็มีในใจแต่ว่าพี่ฟาขอในญาตไม่เคาะละกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีดราม,ม่าอีกค่ะเพราะว่าแฟนคลับคนนู้นก็เยอะแฟนคลับคนนี้ก็เยอะเดี๋ยวก็จะมีคําถามทําไมไม่ให้คนนี้อยู่ในโพลทำไมไม่ให้คนนี้อยู่ในโพลท,ทางที่ดีให้พี่ฟาเคาะเลยดีกว่ารอดูเอาพ่กนี้นะคะรอดูว่าพ่งนี้ว่าใครจะเป็นหมามืดตัวเต็ตเตตเตงจะสามารถเป็นเต็งจ๋าได้อยู่จนถึงนาทีสุดท้ายหรือเปล่า มาลองดูกันอ๋อมีบัตรสองพด้วยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคนตอนนี้ทางเพจมิสแวนไทยแลนดก์กำลังไลฟ์อยู่นะคะใครที่อยากจะไปซื้อบัตรก็ไปซื้อได้นะแล้วก็ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหลายๆคนนะคะเท่าที่พี่ฟ้าเห็นก็ค่อนข้างเยอะกำลังเดินทางมาในวันนี้เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วเดีด๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะให้ไปลุ้นนั่นเองดีแล้วอย่าให้พี่ฟ้าต้องเคาะเลยนะคะเดี๋ยวโดนดราม่าอีกเนาะ เพราะว่าพี่ฟ้าคือจุดจุดตรงกลางจริงๆจุดตรงกลางที่ไม่ว่าทำอะไรก็คือมันมันโดนง่ายเสลือเกินนะเวลาโดนนี่ก็โดนหนักอยู่เป็นคนกลางบางทีก็จะนิดหนึ่งทำอะไรมันจะดรามา่าง่ายมากนะเห็นหลายๆคนสวยจริงๆพี่ฟ้าวันนี้มีเจาะเจาะป,ประเด็นไปแล้วว่า อยากให้คนไหนปรับอะไรตรงไหนตรงไหนวันนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้วนะคะในช่วงการซ้อมเมื่อกี้นี้อยากเห็นเขาเปลี่ยนอะไรอยากเห็นเขาปรับอะไรอะไรเงี้ยได้มีการบอกไปแล้วหรอเจาะลายบุคคลไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะแล้วก็วันนี้พรุ่งนี้วันนี้เป็นรอบรองไฟสําคัญมากๆเหมือนกันจริงๆเป็นไปได้มาเชียร์เขาก็มานะรอบรองไฟเป็นอะไรที่สําคัญมากๆเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้เราจะเริ่มหนึ่งทุ่มซื้อบัตรหน้าง,งานได้นะคะใครอยากจะเข้ารอบลองไฟ500บาทนะคะก็จะได้ดูเสมือนจริงเลยมันเป็นการลั่นตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าไม่ได้เป็นผลจริงนะจะเป็นการแบบว่าซ้อมเฉยๆ React EP 9มันจะเสร็จกี่โมงอะ่ะเพราะว่ามันเริ่มทุ่มหนึ่งในวันนี้ จะรีแอคพรุ่งนี้ตอนกลางวันได้ไหมฮะซื้อแัดมาดูพี่ฟ้าควคุมแล้วเพราะพี่ฟ้าใส่ชุดเต็มมากรอบรองไฟเขาให้หนูใส่ชุดจริงเลยเหรอไม่อ๋อแต่งตัวเต็มเหมือนวันจริงแต่ในรอบรองไฟแต่ชุดนี้จริงอยากเอาออกไปเอาไปออกแม็กดอบอะเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็มีโซซีน่ถามวอตริโก้ยังไม่ใส่อีกแค่ชุดรอบลองไฟก็อลังการไม่ไหวไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าพี่ฟ้าจะมารีอคซีรีส์นะคะก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ในช่วงกลางวันเพราะว่านี้น่าจะดึกเพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มรอบลองไฟอะ่ะก็น่าจะเสร็จประมาณสี่ห้าทุ่มันน่าจะดึกแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับซีรีส์โชว์มีเลิฟนะคะก็มันคือผลงานชิ้นแรกของพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆหลายๆคนซึ่งเราก็ตั้งใจกันมากๆมันเป็นครั้งแรกอาจจะมีอะไรผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆรเนาะรีแลกกับน้องๆ,ๆได้ไหมได้แต่พี่ฟ้ากับน้องๆจะว่างไม่ตรงกันไงตอนเนี้เพราะว่าน้องๆเขก็จะมีโชว์ของเขาพี่ฟ้าก็จะมีโชว์อของพี่ฟ้า ซึ่งถามเวลามันไม่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเมื่อวานก็คือน้องๆเขาเออเวลาซ้อมพี่ฟ้ากับเวลาซ้อมน้องๆมันคนล,ละเบรกกันอะไรเงี้ยนะน้องก็จะได้ซ้อมกันเก้าคนพี่ฟ้าจะได้เป็นโชว์เดียวมันก็จะแบบไม่รู้ว่าเวลามันจะเลิกตรงกันไหมต้องรอดูรอดู หายปวดท้องนี่ยังดีขึ้นคะ่ะดีขึ้นแล้วแต่ตามไม่ดีขึ้นเลยแกงลูกหมูของหนูดีขอบคุณนะคะคุณซัพพอร์ตดีูดีอยาก,กินน้ำส้มอยู่พอดีพี่ขวัญเอาชามาแจกเดี๋ยวตจเย็นหรอของทัพของทัพอิงฟางใช่ ขอบคุณฟูตซัพพอร์ตจากกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะซ้อมเหนื่อยไหมนิดหนึ่งที่เราไม่ได้ซ้อมอย่างนี้พี่ฟาดูน้องๆด้วยไงช่วยครูเขาดูดูน้องๆอ,อะไรเงี้ยมีหลายคนยังยังเดินไม่ตรงจังหวะเพลงยังเดินไม่มีความมั่นใจมเมื่อกี้ก็ได้มีการปรับมูทอารมณ์น้องๆว่าแบบเห็นหลายคนเครียดกดดันอยะไรเงี้ย เพิ่งได้มีการพูดคุยกันไปแบบเปิดใจใอยากให้น้องๆระบายออกมาเรื่องที่เครียดเรื่องที่ตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าอยากให้โชว์พรุ่งนี้ทุกโชว์ออกมาดีที่สุดเดี๋ยวจะวาโชว์ของน้องๆอ,อยากให้มันออกมาดีอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดี mm hmm. ไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่ง m i s น Thailand 2023ไปพี่ฟ้ายินดีต้อนรับมาทำงานด้วยกันมาทำงานด้วยกันนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันไปได้วยกัน นะแล้วมันก็ต้องสู้อะไรหลายๆอย่างพี่ฟ้าเชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าใครได้ตาแหน่งไปโดนดราม่าอยู่ดีอาจจะโดนมากโดนน้อยก็ว่ากันไปนะคะมาเป็นกําลังใจให้กันเออมีอะไรอีกไหมมีแล้วเนาะอย่าพูดเยอะมาดาวันนี้บอกว่ารอบลองไฟซ้อมอาลาจะร้องให้ไหมจะร้องไหมไม่ร้องร้องแต่รอบลองไฟเลยหรอ มเมื่อกี้แค่ฉอมเดินออกไปอ่ะฉันก็จะร้องไห้แล้วเฮ้อตานาลุดกาเดินไม่สวยนะลองใส่ยังไม่ต้องลอง,ลองสอบร้องด้วยหรอกสอมลองสิจะไ,ได้รู้ว่าหน้าเวลาเราลองใส่มันจะสวยไหมไม่ต้อง,อง้อบกูร้องกูร้องอย่แล้วกูร <c oughs> ้องจริงกูร <c oughs> ้องจริง <c oughs> แล้วมันเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายอ่ะมันเวลามันเป็นประจําเดือนเนี่ยเธอทุกคนเชื่อไหมแค่น้องๆเต้นโชว์เปิดอ่ะนี่ก็ร้องไห้เป็นบ้าเป็นบอไปแล้วรู้ไหมว่าเลวลนน่ะแฟนขับไปใส่ก,กบบระเป๋าใช่ะเมื่อวันที่ร้านทีริมอะแล้วถามว่ามาหาแล้วนะ,ะกูจะร้องไห้เหมือนแบบกูจะไม่ได้อยู่แล้วนะ คือเราเข้าใจแหละว่าแบบว่าหลังจากอำลาตําแหน่งไปมันก็ทุกอย่างมันก็คงเหมือนเดิมล้วก็ยังทํางานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่แค่มันแค่ใจหายอ่ะใจหายนิดหนึ่งก็แบบเออนิดหนึ่งโชว์ดีมากโชว์เปิดอะว้าวเลยอะโชว์ของน้องๆเก้าคนก็แบบวันนี้นั่งดูอยู่ข้างหน้าแล้วก็ ดูโชว์ของทั้งน้องโชว์อ่โชว์เปิดของน้องท็อปอ่าเก้าคนสองพันยี่สิบสองโชว์ดีมากอยากให้มาดูนะแล้วก็โชว์เปิดของน้องน้องมิสแกรนไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามคือทุกคนเข้าใจว่ามันปริ่มนะโหครูทำโชว์ออกมาได้ดีมากเลยอะแสงชุดต่างๆอะไรเงี้ยนี่ขนาดนี้มันยังไม่ใช่วันจริงนะเรายังแบบ นั่งนั่งแล้วก็นั่งไปแล้วก็น้ตาคอไปมันมันปริ่มมันปริ่มเวลาเราเห็นน้องๆทําออกมาได้ดีดอะ่ะมันทําถึงอ่ะมันทำถึงมันทถึงอะ่ะเข้าใจปะแล้มันดีใจอะ่ะเออเซนซิทีฟด้วยแหละช่วงนี้ช่วงนี้เซนซิทีฟนิดนึงอย่าลืมนะพรุ่งนี้นะคะมาเจอกันเยอะๆนะคะโอ้แล้วก็พี่ฟ้าขอบคุณมากๆสําหรับ ทั้งในดอ้อมนอกด้อมตอนนี <his> <están> s <S ้ที่พี่ฟ้าเห็นช่วยกันโดเนตกันเยอะมากที่อยากให้ของขวัญในวันอัมลาตำแหน่งพี่ฟ้าพี่ไว้อยางบอกว่าเออทุกคนไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันนะคะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าแบบว่าเฮ้ยต้องต้องแบบต้องเป๊ะต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าดีใจมากๆที่เห็นแบบว่าแฟนคลับแบบรวมตัวกัน อยากจะซื้อของขวัญในวันอำลาตำแหน่งให้พี่ฟ้าเพียงแค่นี้พี่ฟ้าก็ดีใจมากๆแล้วตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ทุกคนซ<ม>ัพพอร์ตมาเพิ่งออกไปเมื่อกี้ลูกตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ทุกคนซัพพอร์ตพี่ฟ้ามามันก็มากมากๆแล้วไหนจะคอนเสิร์ตในจะวันเกิดไหนจะนู่นนี่นั่นคือสุดๆดแล้วไม่อยากพูดพูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้ไปดีกว่าลองไลฟ์แล้วนะคะทุกคนอย่าลืมนะถ้าวันนี้ใครว่างมาดูรอบลองไฟกันเยอะๆนะคะสําหรับรอบหนึ่งทุ่มในวันนี้ ฝากไว้ดยแลวกันนะคะซื้อบัตรหน้างานได้เนาะรักทุกคนมากๆนะคะไปละใครเดินทางวันนี้เดินทางปลอดภัยนะ